ครับผมนายเกียรติศักดิ์ละครศรีครับวันนี้จะมา present อ่า อ่าที่จอดรถหลังตึกสิบครับผมตรงนี้ก็ ส่วนโซนที่พวกเรายืนอยู่นะครับผมหลังตึกสิบก็จะมีที่นั่งครับผมอ่ามีที่นั่งเล่นนั่งอะไร แล้วก็ทางฝั่งนี้เนาะจะมี อ่าต้นไม้นะครับต้น พุทธรักษานะครับผมหลังฝั่งนี้ก็จะเป็น มีดอกเฟื่องฟ้าด้วยนะครับฝั่งนี้ผมก็จะเป็นที่จอดรถของมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็ จอดได้หลายคันมากพอสมควรนะครับผม คลินิกใจดีนะครับผม
อันนี้เป็นห้องพยาบาลโรงเรียนอาชีวะนะฮะ
ครับ มันคือคลินิกใจดีนั่นเอง
อืมคุณเตอร์ฮะ อันนี้ตึกอะไรฮะ
นี่จะเป็นตึกวิทย์ของเรานะครับ โรงเรียนอาชีวศึกษาขอนแก่นนะครับ
ตึกวิทย์นะฮะ
การตลอด
อาชีวะของเราก็จะมีป่าไม้ตามทั่วโรงเรียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าตึกหรือจะเป็นในห้องเรียน หน้าห้องเรียน
อันนี้คือตึก ตึกข้างๆกันตึกเลยฮะ
มันคือตึก <laughs> ตึกอะไรแหละครับน่าจะเป็นตึกของผู้อำนวยการนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ
อันนี้
แต่เห็นแค่ใบนะ
คณะอะไรฮะ ตรงนี้
อันนี้จะเป็นคณะบริหารธุรกิจนะครับ เป็นตึกของคณะบริหารธุรกิจ
เห็นแค่ต้นกล้วยนะครับ ตรงนี้
ตรงนั้นก็จะเป็นโซนจอดรถอีกที่หนึ่งของโรงเรียนเหมือนกันฮะ